สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิพย์กมลบัวเหมือนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววันทินีสัมพสารค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเดือนจูเล่าค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองเรื่องไฟฟ้าสถิตนะคะ การทำการทำให้เกิดประจุไฟฟ้าโดยการถูนะคะ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีหนึ่งค่ะท่อ พี วี ซี นะคะ ตัวนี้จะเป็นประจุลบนะคะสองก็คือขวดอลูมิเนียมนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นตัวตรวจสอบประจุไฟฟ้าค่ะสามก็จะเป็นผ้าไมคอนนะคะ ถ้าใช้เป็นผ้าอย่างอื่นจะไม่สามารถทำการทดลองนี้ได้นะคะ ต้องใช้เป็นผ้าไมคอนเท่านั้น ต่อไปนะคะจะเป็นการทดลองนะคะนำผ้าไมคอนนะคะมาถูกับท่อ พี วี ซี เออลม แล้วก็ลม พอถูให้เกิดความร้อนแล้วนะคะ เราก็จะทดลองเลยค่ะ โดยการนำท่อ พี วี ซี นะคะ มาจ่อใกล้ๆกับขวดอลูมิเนียมค่ะ แล้วเรามาดูปฏิกิริยาของขวดอลูมิเนียมกันนะคะ โอเคไหม ดูกันอีกครั้งนะคะ ค่ะ จากผลการทดลองนะคะ สรุปได้ว่าเมื่อเรานำท่อ พี วี ซี นะคะ ไปถูกับผ้า จะทำให้เกิดแรงเสียดทานและเกิดความร้อนประจุบวกจากผ้านะคะ ถูกถ่ายโอนไปยังท่อ พี วี ซี ที่เป็นประจุลบ เมื่อประจุไฟฟ้าต่างชนิดกันมาอยู่ใกล้กันจะทำให้เกิดแรงดูดกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของดิฉันก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
พี่เจียนที่บ่อยๆยัง